สวัสดีครับ มื้อนี้เสนอเมนู ผัดกะเพรานกเขาครับ นี่ครับนกเขา อ้วนๆเลยครับ นี่ครับ จาก เชฟผู้ชำนาญการนะครับ ทำกับข้าวมื้อนี้ นะครับเอามาคั่วแผ่นะครับแผ่เอาขี้กับไส้มันออกนะครับ ที่เราบ่ต้องการครับไส้ขี้ ครับ ตัดขาฟันตัดหัวออกนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาทำการเอามาฟักเนาะครับ นะครับ ตัดออกฟักนะครับ ฟักให้ แล้วแต่เรามักเนาะครับฟักความมุนละเอียดส่ำใดก็แล้วแต่ มักเนาะครับ ฟัก ผู้ใดมัก ตอนส่ำใดก็ แล้วแต่มักนะครับ นี่ครับ เอามาฟักฟักฟักนี่นะครับ เก็บผักครับ นี่ครับ ผักกะเพราใบกะเพราเนาะครับ ข้างเรือนนี่นะครับปลูกไว้ กระทะมาน้ำมันลงเนาะครับเพื่อทำการผัด นี่ครับผัดเครื่องเนาะครับ ตำพริก กระเทียมนะครับ มาผัดก่อนครับ นี่หอมนะครับ ขาดบ่ได้แม่นกระเทียมเนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวเอานกเขาที่เราฟักแล้วมาลงนะครับ ผัดให้มันสุกนะครับ ครับ ผัดให้สุก บรรยากาศยามกลางคืนเนาะครับมันมืดจักหน่อยครับ นี่ครับใบ มะกรูดใส่นะครับใบมะกรูดสดบ่มีครับอันนี้ใบมะกรูดแห้งนะครับก็หอมคือเก่าล่ะครับ กลิ่นก็หอมคือเก่านะครับแต่ว่าสีสันอาจจะเบิ่งบ่งามปานใดเนาะครับใบมะกรูดแห้ง ใส่เครื่องปรุงนะครับ ครับผงชูรสนะครับ ซอสนะครับใส่ครับ นี่ครับ ผัดผัดนะครับ น้ำตาลใส่เล็กน้อยครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับมาใส่ครับ สุดยอดครับ เมนูบ้านๆเนาะครับ นี่ครับ ผัดไปสุกแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย หน้าตานะครับ กินกับข้าวเจ้านะครับ หุงร้อนๆใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ออกจากหวดใหม่ๆเลย นี่ครับ เมนูมื้อนี้เนาะครับผม นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ